ผ่านบ่ผ่านบ่
ครับ มีซีรีส์อยู่
โอ้ยน้ำน้ำบ่ใส บ่ผ่านเลย
มากเลย
บ่ผ่านบ่ผ่าน สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ หาอยู่หากินครับ ยามบังลัน ดักลันในคำวานนี่ หุ่นเบาสร้างกำลังไป ข้อข้อยก็ผูกใต้น้ำใกล้น้ำ อากาศเช้าๆ เสียงนกเสียงกา เอ้ามีคนอยู่บ่ ฮะ โอ้กลางมุงนอนอยู่ตัวนั้น ผ่านบ่ บ่บ่ บ่มีบ่ <laughs> ลองยามมาครับ เหยื่อหอยเชอรี่อ่า เออผ่านอยู่ เฮาผ่านจะได้เฮา แต้มหนึ่งแล้วแต้มหนึ่งแล้ว แต้มหนึ่งแล้ว โอ้เกือบหลุดเลย นั่น หนึ่งแต้ม หลังแรกก็หมานเลยครับ อีกอีก หลังนี้ อีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่ง ใส่ไปประมาณสิบบังครับ โอ้โห หลังนี้คือบ่เนาะบ่ เบิ่ง ตัวนี้บ่ผ่าน ไม่ผ่าน มันจะเหยื่อ มาลองมึงนี่เบิ่ง บังให้น้อยอุ้ยบังใหญ่เว้ย บังใหญ่บังใหญ่ ขอบังน้อยเมื่อกี้ อึ๊บโอ้ เหล็กเสียบไม่เสียบ ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อย มาลุ้นอีกมั้ง ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ผ่านเลย หนังนี่บ่ผ่าน ฮะ เขาจักตัว เบิ่ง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 เด้อ นี่พยายามตัวนี้ก่อนนี่ นี่ของตัวนี่ นี่หัวหัวเฮาบ่ถึก หัวสดกันนี่
เอาบ่ถือ
เออถ้าว่าของตัวนี่เขาบ่ นี่ดิพี่มือบ่จัก
บังหน่อยบ่ บังใหญ่
โอ้
ว่า
มือเหยื่อบักหลายนึงเว้ย
ใหญ่
อืม โอ้แต่น้ำน้ำคุณบ่แม่น ใส่ตัวมันตาย
บังบังไม่
ใหญ่บ่บักน้อยบ่
บ่ นั่งอยู่ อืม ยิงตายเลย อืม
ตัวนี้ก็ถือบ่ ดูมั้งส้มส้ม โอ้ยมันก็ถือตัวนี้
มันตาย
เฮ้ย
มันตาย
ตัวใหญ่บ่
เดี๋ยว
เทบังเทบัง
มันตายไง โอ้
โอ้บักใหญ่นึง
ยังตายมาโอ้น้ำท่วมมันขึ้นอยู่เนาะ
กูผ่านเถอะวะ
ตายโดนเลย
บักใหญ่เลย
ตายโดนเลยนี่ เนาะ
ตาคำหวาน
แม่ฮะโอ้ทีหลัง
โอ้ย
ตัวตายที่แดงครึ่ง
ตัวนี้บ่เป็นหยังบ่
บางน้อยพวกเขาเว้ยเนาะ
ตัวนี้บ่บ่ตายเนาะโอ้ยังอยู่นี่
บางน้อยก็บ่จะเขาวะ
มันหูน้อย
แม่นบ่
นี่
มันคือหนังวะเนาะ
โอ้ ตัวน่ะผ่านไป
ไหนตัวก็
โอ้ยตัวเดียว
ใหญ่บ่
บ่ <laughs> สูงโตบ่ได้
อืมบ่
โอ้มันมันมันจะทางน้ำขึ้นบ่
นี่คือกบอยู่ข้างเนี่ย
โอ้
บางน้อยอยู่ใจกันบางน้อยบ่เขา บางน้อยให้หมอเจาะบ่เขาเลย
โอ้แฮงเหมาะดิ
น่าจะไปเอาบางน้อยที่ไทยค่ะอยู่
โอ้ยบักใหญ่ใต้ โอ้ย มาลุ้นอีกบังนึง โอ้ยมองยานี่ ทำเลสวยอยู่มีบ่ ทำเลสวยตัวนี้ โอ้ยบังสันแฮะ เฮ้ยมีอยู่ มีอยู่มีอยู่ แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง ได้สองแต้มแล้ว อย่า อืม โอ้ ไม่ผ่านวะ มันมีเอียนวะ เหลืออีกสามหลัง สี่หลัง มุรุ่นตัวนี้บ่ จะผ่านบ่ โอ้ ไม่ผ่าน ของแท้ ตัวนี้ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ตัวบ่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย ไม่ติดในเอียนสามตัว ได้ปลาไหลสามตัว สามแต้ม ลุ่นบาวซ่านต่อบัดผ่านบ่
นี่ตัวหน่อย
เอ้ยตัวน้อยตัวนี้
ว่าหาไปใส่เลย
เอาใส่เอาใส่
ดูมือถึงใช่
เอ้ย
นี่
ถึกสิบบังพี่น้อง แต่บังมีอยู่ประมาณยี่สิบบัง ผ่านผ่าน สิบบังพี่น้องสิบบังเฮ้ยเหยื่อหอยเชอรี่ครับนะ
ตายไหมนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ไหมนี่บ่
มันนี่เซ็ตเว้ย
โอ้ข้อแข็งก็ดีเลยครับนั่น
อุ้ย ตัวงามซะนะ
งามอยู่
อือผ่าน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 
โอ้นี่ก็รวมเลย
เอาอีกเอาอีก ที่บักเอียบมันรวมกัน
เออ
อือตัวนี้แค่แน่อยู่
หาย หายไป
ผ่าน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  ใส่ใส่เข้าปลาได้เพิ่น ส่วนขึ้นส่วนขึ้น
เรียนเร็วตายแค่ละหัวหัวมัน ที่บ่
อืม เอา
เอา
ตัวสู้หางเด้อ
เออ เอาละ
เขาเขาป้ายากขึ้นกันเด้อ
ร้อย เขาเยอะเขาเลย
มนป้าหนูไป
ตัวตายจะมาแหลนเนาะ
เออ ใช้บักเอฟ
ตายบ่เป็น ตายบ่เลย นี่ตัวตายอ่ะ ตัวตายแล้วเป็น
ใหญ่บ่
ตายแล้วเป็น
ถ้าใหญ่โทษเบิ่ง บ่ตายก็เหงา
อืมตายแล้ว
อุ้ย
อืม ตายไหมนี่
อุ้ยน้ำท่วมพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่
ตัวมัน
บักใหญ่เลย นี่แหละผลงานครับผม
ตายบ่ นี่ตายบ่เราก็ไผ่ตายบ่ อืมตัวมันเห็นบ่นี่
นี่ ผ่านผ่านผ่าน
บ่ ตายมั้งตายหลายแห่งว่ะเว้ยอยู่รุมด้วยล่ะตายบ่
อุ้ย
โอ้ยังอยู่
อุ้ยตัวนี้เอาไปปล่อย
ยังอยู่ยังอยู่โอ้
ตัวนี้ไปปล่อยตลาดบักใหญ่เลยนี่
เอาบ่ ตายมั้ง
เดี๋ยวจะพ่อบักนี่
เออ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยบักใหญ่เลย สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆ พอดี มายามลั่นครับดักไว้คำว่านนี่ เดี๋ยวหอยเชอรี่ เดี๋ยวไปลองไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันมั้งครับ หลังแรกหลังแรกแห้งมัน อืม อืม นี่นี่นี่ โอ้ย ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อย ได้อยู่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับ ปลาไหลน้อย อืม เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งแต้ม มือหลังหนึ่งมัน เออ โอ้ ถือไปแล้วหน่อยตัวหนึ่ง บางนี่บ่มี ตัวน้อยตัวเดียว บ่มี โอ้ยมันบ่ขึ้นมาสูงบ่นี่ตัวนี้ เออ มันขึ้นว่างไข่เนาะ โอ้เด็ดตัวเดียว เดี๋ยวไปต่อครับ ใส่ได้ประมาณสิบบัง ยามสองได้แต้มหนึ่ง